Aroma Group at Thaifex 2022 นะคะ มาที่ Challenger 1 Entrance 3 นะคะ เดินเข้ามาปุ๊บเจอกันกับบูธของ Aroma ต้อนรับทุกท่านด้วยเครื่องชงกาแฟแบรนด์ดัง Victoria Eagle One Prima เครื่องชงหัวชงเดี่ยวที่ขายดีที่สุดภายในงานนี้นะคะ เพราะว่าในงานนี้ของเรามีโปรโมชั่นร้อนแรงมากๆนะคะ ที่ไม่อยากให้คุณพลาดเลยนะ เริ่มต้นเลยตั้งแต่ Eagle One หัวเดียวนะคะ หรือว่าจะเป็น Eagle One 2 หัว Black Eagle ก็มานะคะ แล้วก็ White Eagle ก็มา มีเครื่อง Demon ให้ลองเล่นนะ ใครอยากที่จะทดลองเล่นเครื่องไหนนะคะ ก็สามารถที่จะมาลองเล่นดูกันได้ อันนี้เป็นเครื่องจากเวที World Barista นะคะ เป็นแบบ Limited Edition นะคะ ก็มาเล่นกันได้เลย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 28 พฤษภาคมนี้นะคะ ใครอยากจะได้ Tamp Auto นะคะ แบรนด์ของพักเพชร ไม่ว่าจะเป็นพักเพชร Q2 หรือว่าพักเพชรมินิสค่ะ ในงานก็จัดโปรโมชั่นอยู่ เช่นเดียวกันกับเครื่องบดแบรนด์ดัง Mazzer จากประเทศอิตาลีนะคะ Mazzer Pony S Major V หรือว่าจะเป็น ZM Rober S Super Jolly Electronic Timer Switch นะคะ หรือว่า Mini Filter ก็จัดโปรด้วยเหมือนกัน ทีนี้เราไปดูเครื่องชงแบรนด์อื่นๆกันบ้างนะคะ แบรนด์ XLVI จากประเทศอิตาลีนะคะ เครื่องชงแบบสไตล์เท่ๆ แนวแบบคันโยกลายไม้แบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าได้รับความสนใจกันพอสมควรเลยเหมือนกัน เพราะว่าในงานก็มีโปรโมชั่นส่วนลดเงินสดนะคะ แล้วก็มีของแถมของสัมมนาคุณ ไม่ว่าจะเป็นพวก gift voucher นะคะสำหรับแลกซื้อวัตถุดิบค่ะ หลักสูตร Cafe Management จาก Aroma Coffee Academy นะคะ แล้วก็สิทธิแลกซื้อเครื่องบดเครื่องปั่นในราคาพิเศษ อันนี้แบรนด์ WEGA ค่ะของประเทศอิตาลี แบรนด์ WEGA ไม่ว่าจะเป็น WEGA New Polaris WEGA Villa WEGA Atlas นะคะ มีเงินหลักหมื่นก็ซื้อ WEGA ได้แล้วเนาะ อย่างอันเนี้ยยอดฮิตยอดนิยมนะคะ WEGA Picasso เครื่องชงแบบ auto นะคะ เราก็มีมาหลากหลายรุ่นเลย ไม่ว่าใครจะใช้แบบเปิดร้านนะคะ หรือว่าเป็นออฟฟิศเป็นสำนักงานหรือที่บ้านนะคะ ก็สามารถมาเลือกได้ ราคาก็เริ่มต้นช่วงแบบหลัก 20,000 ต้นๆนะคะ อันนี้เป็นเครื่องบดแบรนด์ Marcap นะคะของ เราที่นำมาเปิดตัวในงานนี้เหมือนกัน แล้วก็มีเครื่องชงแบรนด์ Fiamma จากโปรตุเกสแบรนด์เนี้ยวัสดุดีนะคะ ถือว่าเครื่องชงที่แบบน่าสนใจเลยทีเดียว มีรุ่นใหม่ๆมาโชว์ในงานนี้ด้วยเหมือนกันเนาะ ใครที่อยากจะลองเล่นก็สามารถมาเล่นได้เหมือนกัน รวมไปถึงแบรนด์ยอดฮิตยอดนิยมตลอดกาล Expo Bar หรือว่า Crem นะคะจากสเปน ไม่ว่าจะเป็น Expo Bar Onyx นะคะ หรือว่า Crem EX3 Display นะคะ ตัวนี้ก็จัดโปรร้อนแรงนะคะ มีส่วนลดเงินสดให้ด้วยเหมือนกัน อีกบูธหนึ่ง Aroma มี 2 บูธเกาะใหญ่ๆเลยนะ ตรงนี้จะเป็นโซนที่เรามานั่งพักกันนะสำหรับใครที่อยากจะมาชิมเครื่องดื่มโดยวัตถุดิบนะคะ เครื่องแล้วก็วัตถุดิบของ Aroma ก็เชิญด้านนี้นะคะ มานั่งชิลๆกันได้เลย มีบาริสต้าแล้วก็มีบาร์เทนเดอร์นะคะ คอยให้บริการกันอยู่เนาะ และถ้าหากว่าใครชิมแล้วถูกอกถูกใจอยากจะซื้อวัตถุดิบของเรากลับบ้านนี่สาวๆ Aroma รอต้อนรับอยู่ ก็สามารถมาเลือกซื้อได้โซนวัตถุดิบนะคะ ก็มีโปรโมชั่นที่พิเศษกว่าซื้อปกติทั่วไป ชาเขียวมัทฉะเกียวโตมัทฉะจากญี่ปุ่นก็มีด้วยเหมือนกันนะคะ พวกวัตถุดิบที่อยู่ในร้านกาแฟของเรา พวกชานมเย็น ชาเขียวพวกนี้ หรือว่าจะเป็นพวกไซรัปน้ำผลไม้เข้มข้นนะคะ ก็สามารถที่จะมาซื้อในงานนี้ได้เหมือนกันนะคะ ใครแบกไหวก็แบกกลับกันไปได้เลยนะสำหรับงานนี้เนี่ยกาแฟที่เป็นกาแฟแบบดริปนะคะ แบบ cold brew อย่างเงี้ยเราก็มีเหมือนกันนะ ก็สามารถมาเลือกได้ หรือว่าจะเป็นเมล็ดกาแฟคั่วนะคะ เราก็ดึงตัวเด่นๆ ดึงตัวขายดีนะคะ มาในงานเพราะจริงแล้วเรามีเยอะมากเลยนะ ทีนี้ถ้าหากว่าใครได้วัตถุดิบละอยากที่จะได้อุปกรณ์ slow bar นี่เลยค่ะ Hario Hario ลดสูงสุดถึง 30%นะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ดริป อุปกรณ์ไซฟอน อุปกรณ์ cold brew นะคะ ไปดูกันใกล้ๆว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่เลยพวก drip นะคะแบบหน้าตาสวยๆนะคะ ทั้ง dripper ทั้งพวกแบบ cold brew นะคะไว้ drip กันสวยๆ นี่ อันนี้ลด 30%นะสำหรับใครอยากจะได้กาของ Hario เป็นกาแบบไฟฟ้าก็ได้นะคะ ก็มีโปรโมชั่นลด 30%ตัว dripper ไม่ว่าจะเป็นวัสดุแก้วเซรามิกนะคะ หรือเป็นพวกสแตนเลสก็ลองมาเลือกได้นะคะ ก็จัดโปรอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะเนี่ยอุปกรณ์ชงชาก็มีนะสำหรับ Hario หรือว่าแก้วเก็บความเย็น ตัวฟิลเตอร์นะคะ ก็มีเหมือนกันใครอยากได้กระดาษกรองนะคะ เครื่องบดกาแฟแบบ hand grinder นะคะ แบบมือหมุนมีด้วยเหมือนกันนะ มาเลือกได้เลยลดสูงสุด 30%นะคะ งาน Thaifex 2022 นะคะ รีบมาเดินกันได้เลยตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 28 นะสำหรับวันนี้จนถึงวันศุกร์นะคะ เปิดตั้งแต่ 10 โมงนะคะ จนถึง 6 โมงเย็น ส่วนวันสุดท้ายก็คือวันเสาร์ค่ะ ก็เปิดตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 2 ทุ่มนะคะ อย่าพลาดมาเจอกันที่บูธ Aroma Group จ้า